สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนึงครับกับช่องฟอร์ดลุงหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยครับข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับผมถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไปรีวิวเปิดกรุนะครับฟอร์ดชุดแต่งมานะครับผมก็จะเห็นว่าคันข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้ครับผมแต่งอะไรบ้างก็คือจะเป็นชุดวิกเตอร์นะครับชุดวิกเตอร์ที่ สวยงามมากครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ชุดแต่งของเราเนี่ยก็จะเป็นสีขาวมุกเหมือนกันนะครับผมกันชนหน้าเป็นวิกเตอร์นะครับกระจังหน้านี่ก็จะเป็นแบบเดียวกับแรปเตอร์นะครับมีไฟ 3 ดวงนะครับผม สีดำนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับก็จะมีคำว่าเอเวอเรสต์สีดำนะครับ เงาเลยครับมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับผมสีขาวมุกนะครับเวลาเขาเจอไฟครับต้องไฟครับจะวิบวับวิบวับสวยงามมากเลยครับเป็นสีมุกนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทนะครับผม ก็อยู่ที่ราคา 1,439,000 บาทนะครับขาดไม่ได้เลยกับเล็กๆน้อยๆชุดแต่งเนี่ยจะเป็นต้องมีนะครับผมครอบไฟหน้าสีดำด้านตัดกับสีขาวมุกนะครับมันตัดกันมากๆแล้วเด่นมากๆมาดูด้านข้างนะครับผมคิ้วล้อนะครับดำด้านนะครับที่มากับชุดวิกเตอร์นะครับจะสวยงามมากเลยนะครับตัดกันมากๆนะครับสีดำก็คือตัวนี้ครับผมก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 20 มาจากโรงงานนะครับผม โอเค แล้วเด่นๆเลยนะครับที่อุปกรณ์มาจากโรงงานก็เป็นครอบแก้มนะครับสีดำนะครับ ครอบไฟนะครับผมแล้วก็มือจับนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ คิ้วกันศาสตร์ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็น wrap สติกเกอร์ดำด้านนะครับมันทำให้มิติของรุ่นเอเวอเรสต์นะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยมันทำให้สวยงามแล้วดูโดดเด่นเวลาที่เราขับไปข้างนอกครับก็จะมีคนมองหน้ามองทำให้มีความรู้สึกว่าคันนี้ มันสวยงามแล้วโดดเด่นมากๆนะครับผม มาดูทางด้าน ท้ายรถเราก็จะเห็นนะครับผมก็จะตัดกันสวยงามนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย คิ้วล้อนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม ข้างหลังนี่ เห็นไหมครับชุดวิกเตอร์นะครับมันจะสวยงามเป็นลงตัวมากๆก็คือว่าจะเป็นกันชนหลังนะครับมีท่อ4ท่อนะครับผมท่อ4ท่อเลย ครับแล้วคันนี้ พิเศษเลยก็คือว่าเรามีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED พร้อมคาด หลังเนี่ยครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ย ตรงคำว่า Everest เนี่ยครับผมจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับเพิ่มมิติให้กับรถคันนี้ดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับผม เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Everest Sport ตัวนี้นะครับผมที่แต่งชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็รับโปรโมชั่นไปเลยครับเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์นี้นะครับ 082-636-9289 นะครับหรือติดต่อทางช่องฟอร์ดลุงหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับกับคลิปสั้นๆกับโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับสวัสดีครับ